Mahapurisalakkhana คำว่ามหาปุริสลักขณะนั้นเป็นภาษาบาลี ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตจะอ่านว่าเป็นคำว่ามหาปุริสลักษณะ ภาษาบาลีกับสันสกฤตจะต่างกันตรงคำท้ายนะครับ ก็คือคำว่าลักขณะเป็นภาษาบาลี ถ้าลักษณะนั้นจะเป็นภาษาสันสกฤต ซึ่งทั้งสองคำนี้เป็นความหมายเดียวกัน เป็นลักษณะที่บ่งบอกให้รู้ว่าผู้ที่เกิดมาแล้วมีลักษณะพิเศษ สามสิบสอง อย่างนี้ จะได้เป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่ง หรือที่เรียกว่าพระโพธิสัตว์ คือสัตว์ที่อาจตรัสรู้ ลักษณะดังกล่าวนั้นมี สามสิบสอง ประการ จะพบในพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ในชาติสุดท้าย คือชาติที่จะตรัสรู้มาเป็นพระพุทธเจ้า ลักษณะเหล่านี้เป็นลักษณะที่บ่งบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสรับรองไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย Mahapurisalakkhana สามสิบสอง ประการนี้ เมื่อมหาบุรุษมีพร้อมแล้ว ย่อมเป็นเหตุให้มีคติเป็นสองเท่านั้น ไม่เป็นอย่างอื่น คือถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ อันหนึ่ง ถ้ามหาบุรุษนั้นออกจากเรือนผนวดเป็นบรรพชิต จะตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ลักษณะของมหาบุรุษเป็นลักษณะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งปรากฏมีกล่าวไว้ในปฐมสมโพธิกถา ซึ่งมีพราหมณ์โกณฑัญญะเป็นหัวหน้าร่วมกับพราหมณ์ทั้งร้อยแปดองค์ ทำนายลักษณะของสิทธกุมารว่ามีลักษณะครบ สามสิบสอง ประการดังนี้ หนึ่ง มีพื้นฝ่าเท้าเสมอกัน เมื่อเหยียบลงจะถูกพื้นพร้อมกัน สอง มีพื้นฝ่าเท้าประกอบด้วยรูปมงคลครบร้อยแปดอย่าง สาม มีส้นเท้ายื่นยาวหนึ่งในสามส่วนของฝ่าเท้า สี่ มีนิ้วมือนิ้วเท้ายาวเรียว ปลายนิ้วเท่ากันทั้งหมด ห้า มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนนุ่มดุจปุยสำลี หก มีฝ่ามือฝ่าเท้าประดับด้วยลายดุจตาข่ายถักไว้ในช่องบัญชร สำหรับนิ้วมือนิ้วเท้าชิดกันสนิทดี เจ็ด มีข้อเท้าตั้งลอยอยู่บนหลังเท้า เวลาเยื้องกลายดุจช้างที่ฝึกแล้ว แปด มีหน้าแข้งลำเรียวดุจแข้งเนื้อทราย มีเนื้อเต็มเสมอกัน เก้า เวลายืนโดยปกติ มีปลายนิ้วเหยียดลงถึงหัวเข่าพอดี สิบ มีของลับจมอยู่ในฝักไม่หย่อนยานเยี่ยงสามัญชน สิบเอ็ด มีผิวพรรณบริสุทธิ์ผุดผ่องเหลืองงามดุจสีทองคำ สิบสอง ผิวหนังละเอียดเรียบ แม้ฝุ่นละอองจะตกลงมาถูกก็ไม่สามารถเกาะติดได้ สิบสาม มีเส้นขนเกิดขุมละเพียงเส้นเดียว สิบสี่ เส้นขนบนผิวกายดำสนิททุกเส้นและขอดเวียนขวาห้ารอบทุกเส้น สิบห้า มีท่อนกายส่วนบนตั้งตรงดุจเท้ามหาพรหม สิบหก มีผิวหนังหนาเฉพาะห้าแห่งคือ หลังฝ่ามือ หลังฝ่าเท้า เบื้องหลัง ไหล่และคอ สิบเจ็ด มีร่างกายสมบูรณ์ ดุจท่อนหน้าของราชสีห์ สิบแปด มีแผ่นหลังเต็มเสมอกันจากบั้นเอวถึงคอมองไม่เห็นกระดูก สิบเก้า มีร่างกายลำตัวยาวเท่ากับวัดวาของตนเองพอดี ยี่สิบ มีลำคอกลมกลึงเท่ากันโดยตลอด และมีเสียง ก้องเสมอกัน ยี่สิบเอ็ด มีเส้นโลหิตประชุมกันแผ่ซ่านไปทั่วสะพางกาย เจ็ดพัน เส้น ยี่สิบสอง มีคางดุจพญาราชสีห์ ยี่สิบสาม มีฟันครบสี่สิบซี่ เบื้องบนยี่สิบซี่ เบื้องล่างยี่สิบซี่ ยี่สิบสี่ มีไหลฟันราบเรียบเสมอกันทุกๆซี่ ยี่สิบห้า มีระเบียบแห่งฟันเท่าๆกัน ไม่มีช่องว่าง ยี่สิบหก มีเขี้ยวฟันบนและเบื้องล่างสี่ซี่ สีขาวบริสุทธิ์ดุจดาวประกายพฤกษ์ ยี่สิบเจ็ด มีเสียงก้องกังวานดุจเสียงนกกาละเวก ยี่สิบแปด มีลิ้นลาบยาวหากแลบลิ้นออกมาจะถึงปลายจมูกพอดี ยี่สิบเก้า มีในตาดำสนิทเบ้าตางามดุจสีหบัญชร สามสิบ ตาทั้งสองแจ่มใสดุจตาเนื้อทราย สามสิบเอ็ด มีขนอุณาโลมระหว่างกลางคิ้วทั้งสองข้างตรงกับหน้าผากพอดี สามสิบสอง มีหน้าผากและศีรษะอิ่มเต็มบริสุทธิ์รูปไข่ ขอบหูซ้ายเสมอกับขอบหูขวา ปลายหูทั้งสองยื่นยาวลงมาเสมอริมฝีปากเบื้องบนพอดี อย่างที่ลุงเล่ามาทั้ง สามสิบสอง ประการนะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านศาสนาพุทธหลายท่าน แสดงความเห็นว่ารายละเอียดที่ปรากฏใน Mahapurisalakkhana หรือมหาปุริสลักษณะนั้น อาจไม่ใช่เป็นเพียงลักษณะทางกายภาพของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงอย่างเดียว แต่อาจนับเป็นบุคลาธิฐานอย่างหนึ่งด้วย หนึ่งในนั้นก็คือพุทธทาสภิกขุ ซึ่งแสดงความเห็นไว้ในหนังสือพุทธจริยา โดยกล่าวไว้ว่า โดยความหมายทางตรงแล้ว พุทธลักษณะหมายถึงลักษณะของพระพุทธเจ้า ซึ่งคำว่าลักษณะนี้แปลว่าเครื่องกำหนด มาจากคำว่า ดูเห็น สิ่งใดที่เราดู เราเห็นได้ สิ่งนั้นเป็นลักษณะพุทธลักษณะก็คือ สิ่งที่เราจะดูจะเห็นที่องค์พระพุทธเจ้า ดังเช่นการที่พระองค์ประกอบไปด้วย Mahapurisalakkhana สามสิบสอง ประการและอนุพยัญชนะ แปดสิบ ประการ ซึ่งพรรณนาพุทธลักษณะตามแนวทางดังนี้ โดยผิวเผินแล้วเป็นลักษณะทางร่างกายที่ดูผิดจากบุคคลอื่น ถ้าถือเอาตามตัวหนังสือนั้นแล้วจะผิดแผกมากไปจนเป็น มนุษย์ที่มีรูปร่างประหลาดที่สุดก็ได้ พุทธทาสภิกขุชี้ว่าอย่างไรก็ตาม หากเราพิจารณามหาปุริสลักษณะ ให้ละเอียดจะพบว่า ลักษณะเหล่านี้เป็นการสะท้อนถึงมารยาทอันละเอียดปราณีตของพระองค์ เป็นลักษณะทางกาย ทางวาจา ลักษณะทางกายในประเภทนี้เราจะเห็นได้ว่า รวมอยู่ในคำว่า ศีล มีศีล คือการประพฤติทางกาย ทางวาจา ถูกต้อง บริสุทธิ์ สะอาด น่ารัก เลื่อมใส พระพุทธลักษณะทางกายเป็นอย่างนี้ ขณะที่เสถียรโพธินันทะ ได้แสดงความคิดเห็นว่าการที่ตำนานของ Mahapurisalakkhana ได้กล่าวถึงพระชิวหาของพระมหาบุรุษนั้น แลบติดถึงหน้าผากได้ แลบซ้ายขวาถึงใบหู มือยาวถึงเข่า ถ้าคนมือยาวถึงเข่า ล้วนแต่เป็นคำอุปมา ท่านพรรณนาเป็นบุคลาธิฐาน เช่น พรรณนาอสีติยาน พยัญชนะว่ารอยเท้าพระพุทธเจ้านั้น มีรูปภูเขาหิมพานต์ มีรูปพัด มีรูปพระพรหม มีรูปพระอินทร์ มีรูปต่างๆ เครื่องสูงต่างๆ เป็นราชกุฏภัณฑ์ต่างๆ การพรรณนาอย่างนั้นความหมายก็มีว่าสมบัติเหล่านั้นคือ พรหมสมบัติ อินทร์สมบัติ สักกสมบัติ จักรพรรดิสมบัติ มนุษย์สมบัติ สมบัติต่างๆเหล่านี้ที่เป็นรูปต่างๆในฝ่าเท้าพระบาทของพระพุทธเจ้านั้น สมบัติเหล่านี้พระศาสดาได้ทรงละแล้ว ทรงอยู่เหนือสมบัติเหล่านี้ สมบัติเหล่านี้จึงอยู่ใต้อุ้งบาทแล้ว สมบัติเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์ทรงกำเริบ ทรงต้องการความปรารถนาอีกแล้ว เป็นของต่ำในสายพระเนตรของพระองค์ ทรงชนะอินทร์สมบัติ ทรงชนะพรหมสมบัติ ทรงชนะจักรพรรดิสมบัติ ทรงชนะมนุษยสมบัติ เราถือว่าอินทร์พรหมยมยักษ์จักรพรรดิมนุษย์ เราขนขวายอยากได้อยากมีกัน สิ่งเหล่านั้นพระองค์ทรงเหยียบไว้ใต้ฝ่าพระบาทหมด ไม่มีความหมายเหมือนหนึ่งอิฐกรวดดินทราย ความหมายของท่านต้องการอย่างนี้ แต่ในการเทศนาโวหาร สั่งสอนคนซึ่งมีหลายชั้นที่เป็นปัญญาบุคคลก็มี ไม่ใช่ปัญญาบุคคลก็มี จึงต้องมี การใช้บุคลาธิฐานเป็นอุบาย โกศลในการชักจูงให้ผู้คนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงต้องพรรณนาเป็นรูปว่า ใต้อุ้งพระบาท มีภูเขาหิมพานต์ มีพระพรหม มีพระอินทร์ มีเครื่องสูงพระมหากษัตริย์ มีกงจักร มีนางแก้ว มีขุนคลังแก้วต่างๆนานา เห็นเป็นภาพใต้อุ้งฝ่าพระบาท ทีนี้คนดูเห็นภาพเหล่านั้น ก็นึกว่าของเหล่านั้นเป็นประเสริฐถึงเพียงนี้ แต่ยังมาติดอยู่ที่พระบาทของพระศาสดาของเรา ก็แสดงเห็นว่าพระศาสดาของเรานี่เหนือกว่าสมบัติเหล่านั้น ต้องการเพียงแค่นี้ ความหมายในเรื่องรูปต่างๆใต้อุ้งฝ่าพระบาทเป็นอย่างนี้ เสถียรโพธินันทะยังได้แสดงถึงความเห็นเพิ่มเติมอีกด้วยว่า ข้อที่กล่าวว่าแลบพระชิวหาถึงพระกันได้ อย่างนี้คงไม่ใช่ของจริง ของจริงเป็นอย่างนั้นคนกลัวแน่นอน เห็นแล้วก็หนีแล้ว ลิ้นยาวขนาดติดหน้าผาก ลิ้นยาวขนาดห้อยถึงหน้าอกได้ ถ้า อย่างนี้ ถึงหน้าลาดได้ก็ถึงหน้าอกได้ เวลาแลบออกมาทางต่ำก็ถึงหน้าอก เราเห็นเข้าก็จะวีดว้ายกระตู้วูกันแน่นอน ลิ้นในที่นี้หมายถึงว่า ทรงแสดงธรรมสามารถครอบงำบุคคล ความยาวของลิ้นเท่ากับวิถีแห่งธรรมะที่สามารถครอบงำบุคคลได้โดยรอบ ลิ้นพระองค์ตวัดไปได้โดยรอบ เปรียบเหมือนธรรมะที่ทรงแสดงจากพระโอษฐ์นี้ สามารถไหลกลมกลืนในดวงใจดวงจิตของคนโดยรอบได้ ต้องการความหมายเพียงแค่นี้ เข้าตำนานพระ Mahapurisalakkhana ที่พรรณนาอย่างนี้ ต้องการความหมายเพียงเท่านี้เอง ไม่ได้ต้องการความหมายอื่นไกลกว่านี้เลย นี่เป็นเพียงความหมายอันหนึ่งในหัวข้อของคำว่าแลบชิวหายาว หลังจากลักษณะของ สามสิบสอง ประการแล้ว ยังมีลักษณะพิเศษ แปดสิบ ประการของพระมหาบุรุษ ลักษณะ แปดสิบ ประการต่อไปนี้ จะมีได้ก็เฉพาะอัจฉริยะบุคคลเท่านั้น หากพบเห็นในบุคคลธรรมดา ก็พึงถือว่าบุคคลนั้นเป็นคนมีบุญ มีวาสนา มีโชคลาภกว่าคนทั่วไป ลักษณะพิเศษ แปดสิบ ประการนั้นคือ หนึ่ง มีนิ้วมือ นิ้วเท้ายาวเรียวกว่ากัน เว้นเฉพาะนิ้วหัวแม่มือ ยาวเท่ากับข้อที่หนึ่งของนิ้วชี้ สอง นิ้วมือนิ้วเท้ากลมกลึง สาม มีเล็บมือเล็บเท้าสีแดง เล็บซ้อน อยู่บนปลายนิ้วไม่คล่อมอย่างคนทั่วไป ปลายเล็บงอนขึ้นไม่โค้งลง สี่ คิ้วยาวเรียวไปทางหางตาสม่ำเสมอกัน มีปลายคิ้วโค้งลงไปเล็กน้อย เปรียบดั่งคันศร ห้า มีข้อมือข้อเท้า ซ้อนอยู่ในเนื้อมิดชิด โดยมองไม่เห็นตาตุ่ม ไม่เห็นกระดูกที่ข้อมือ หก ฝ่าเท้าทั้งสองข้างเท่ากันพอดี โดยความยาวของฝ่าเท้านั้นจะยาวเท่ากัน เจ็ด เวลาเยื้องกลายไปงามดุจโคอุสุภราช แปด เวลาก้าวเดินครั้งแรก จะเอาเท้าขวาออกก่อนเสมอไป เก้า หัวเข่ากลมเกลี้ยงมองไม่เห็นกระดูกล้ำออกมาเลย สิบ มีลักษณะท่าทีเป็นราชสีห์ไม่มีอิริยาบถของสตรีปะปนอยู่แม้แต่น้อย สิบเอ็ด มีหน้าท้องเสมอกันถึงทรวงอก สิบสอง หน้าท้องมีรอยวนขวาขยายกว้างออกไป สิบสาม ขาอ่อนงามดุจท่อนกล้วย เนียนผิวใส สิบสี่ ลำแขนดุจงวงช้างสาร หมายถึงต้นแขนใหญ่และเรียวเล็กไปจนถึงปลายนิ้ว สิบห้า สรีระร่างกายแต่ละส่วนเป็นสัดส่วนคืองามพร้อมกันพอดีไม่มีที่ติ สิบหก ผิวหนังหนาในที่ที่ควรหนา บางในที่ที่ควรบางทั่วร่างกาย สิบเจ็ด ผิวหนังไม่มีที่หดย่นเลย สิบแปด ทั่วร่างกายไม่มีไฝ ปานดำ ด่าง เลย สิบเก้า ทั่วสรรพางกายงามพร้อมตั้งแต่เบื้องบนลงมาจนถึงเบื้องล่าง ยี่สิบ ทั่วสรรพกาย งามบริสุทธิ์หาที่ติมิได้เลย ยี่สิบเอ็ด มีกำลังมากดุจกำลังช้างสาร ยี่สิบสอง มีจมูกโด่งคมสัน ยี่สิบสาม สันฐานจมูกงดงาม ยี่สิบสี่ ริมฝีปากสม่ำเสมอไม่เหลื่อมล้ำกว่ากันมีสีแดงดุจสีตำลึงสุก ยี่สิบห้า ฟันขาวงามดุจสัง ยี่สิบหก ฟันขาวงามบริสุทธิ์ดุจสีน้ำค้างไม่มีมลทินเลย ยี่สิบเจ็ด ฟันเกลี้ยงไม่มีรอยมลทิน ยี่สิบแปด ตาหูลิ้นจมูกกายใจบริสุทธิ์ ยี่สิบเก้า ฟันเขี้ยวสี่ซี่กลมกลึงบริบูรณ์ดี สามสิบ ดวงหน้าสันฐานรูปไข่ สามสิบเอ็ด แก้มทั้งสองข้างเปล่งปลั่งเสมอกัน สามสิบสอง ลายมือมีรอยอันลึกเสมอกัน สามสิบสาม ลายมือมีรอยอันยาว สามสิบสี่ ลายมือมีรอยอันตรง สามสิบห้า ลายมือมีรอยสีแดงเสมอกัน สามสิบหก รัศมีร่างกายแผ่ออกไปเป็นปริมณฑล สามสิบเจ็ด กระพุ้งแก้มเต่งตึงเสมอกัน สามสิบแปด กระบอกตากว้างและยาวเท่ากันทั้งสองข้าง สามสิบเก้า ดวงตาประกอบด้วยประสาททั้งสี่แจ่มใสบริสุทธิ์ สี่สิบ ขนตาเหยียดตรงไม่คดไม่งอ สี่สิบเอ็ด ลิ้นมีสันฐานอันงาม สี่สิบสอง ลิ้นอ่อนละเมียดละไมงามมีสีแดงเข้ม สี่สิบสาม หูทั้งสองข้าง ยาวเรียบ ราบ ทั้งสองดุจกลีบดอกไม้ สี่สิบสี่ ช่องหูกลมกลึง งดงาม สี่สิบห้า ขนหูมีปลายซ่อนภายในทั้งสิ้น สี่สิบหก ขนหูมีเส้นที่สละสลวย สี่สิบเจ็ด ศีรษะมีสันฐานงามดุจฉัตรแก้ว บริเวณหน้าผากเสมอกัน สี่สิบแปด ขอบหน้าผากไม่เว้าเถิกล้านอย่างสามัญชน สี่สิบเก้า คิ้วยาวโก่งดุจคันศร ห้าสิบ ขนคิ้วยาวเรียว ล้มลาบไปทางปลายคิ้วทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คิ้วใหญ่ดกดำสนิทดี ห้าสิบสอง คิ้วยาวสุดหางตาเหมือนกันทั้งสองข้าง ห้าสิบสาม ผิวกายละเอียดทั่วสัพพางกาย ห้าสิบสี่ ทั่วสัพพางกายมีรัศมีรุ่งโรจน์เสมอ ห้าสิบห้า ผิวกายไม่มีมลทินมัวหมองเลย ห้าสิบหก ผิวกายสดชื่นอยู่ตลอดเวลา ห้าสิบเจ็ด ผิวกายหอมฟุ้งดุจกลิ่นหอมกฤษณา ห้าสิบแปด เส้นขนตามร่างกายละเอียดอ่อน ห้าสิบเก้า ลมหายใจเข้าออกเดินสม่ำเสมอสะดวกเสมอกัน หกสิบ ปากงามดุจแย้มยิ้ม หกสิบเอ็ด กลิ่นปากหอมดุจกลิ่นบัว หกสิบสอง เส้นผมดำสนิทจนออกแสงเงา แวววาว หกสิบสาม กลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวน หกสิบสี่ ผมหอมดุจกลิ่นโกมุต หกสิบห้า เส้นผมกลมสลวยทุกเส้น หกสิบหก เส้นผมดำสนิทเสมอกันทุกเส้น หกสิบเจ็ด เส้นผมทุกเส้นละเอียดนุ่ม หกสิบแปด เส้นผมเวียนขวาทุกเส้นจนถึงกลางขม่อม หมายเหตุ ข้อใดที่ได้กล่าวมาแล้ว ได้กล่าวถึงอวัยวะ ที่เป็น ก็นับรวมเป็นแปดสิบพอดี เช่น มือ เท้า จมูก คิ้ว ตา ตามที่กล่าวมานี้เป็นลักษณะพิเศษของลักษณะมหาบุรุษ ยากที่สามัญชนธรรมดาจะมีเสมอเหมือน ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเลิศประเสริฐบริสุทธิ์กว่าบุคคลทั่วไป สิทธิกริยบุรุษโทษ คือ ลักษณะชั่วที่ปรากฏในร่างกายของคนเรา โดยบัญญัติไว้ในคัมภีร์ไตรเพทของพราหมณ์ มีรวม สิบแปด ประการ ซึ่งว่าตามลักษณะดังกล่าวต่อไปนี้ จะมีครบถ้วนในตัวของพราหมณ์ชูชกในเรื่องพระเวสสันดร ลักษณะของบุรุษโทษ สิบแปด ประการ ลุงก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าไหนๆก็เล่าถึงลักษณะของมหาบุรุษไปแล้ว ก็ลองมาดูลักษณะของบุรุษโทษหรือลักษณะที่ ไม่ดีไม่งาม สิบแปด ประการ ถ้าผู้ใดมีลักษณะชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งในร่างกายท่านผู้นั้น กล่าวไว้ว่ายังคงไม่สามารถเป็นมหาบุรุษได้ เพราะยังขาดข้อที่สมบูรณ์ในลักษณะของบุรุษที่ปกติธรรมดาทั่วไปจะมี ลักษณะของบุรุษโทษ สิบแปด ประการมีดังนี้ หนึ่ง มีข้อเท้าทั้งสองใหญ่และคด สอง มีเล็บมือและเล็บเท้าทั้งหมดคุดหงิกงอ สาม นมทั้งคู่หย่อนยานลงไปไม่เท่ากัน สี่ ริมฝีปากบนยาวยื่นกว่าริมฝีปากล่าง ห้า น้ำลายไหลอยู่ตลอดเวลาไม่ขาดสาย หก มีฟันเฉพาะฟันเขี้ยวงอกดุจเขี้ยวหมูป่า เจ็ด มีจมูกหักและแฟบลง แปด มีท้องป่องเป็นกระเพาะดุจหม้อน้ำ เก้า มีเส้นหลังไหล่คดโค้งโง้งงอ สิบ มีกระบอกตาลึกข้างหนึ่ง หรือตาทั้งสองข้างมองแล้วไม่เท่ากัน สิบเอ็ด มีหนวดเคราเป็นเส้นแข็งดุจเส้นลวด สิบสอง มีเส้นผมสีเหลืองดั่งใบลานหรือใบตองแห้ง สิบสาม ตามร่างกายมีเส้นเอ็นขึ้นเต็มทั่วไปหมดจนเห็นได้ชัดเจน สิบสี่ มีจุดไฝฝ้าปานดำด่างทั่วสะพางกาย สิบห้า มีลูกในตา เหลืองเหล เหลือกดุจตาของแมว สิบหก มีร่างกายคดโค้งทั้งเอวทั้งไหล่ มีลักษณะเหมือนอกไก่ สิบเจ็ด มีเท้าโกงหนึ่งข้าง และไม่เท่ากัน คือหลังเท้าเนี่ยอาจจะโก่งหรือโค้งไม่เท่ากันนะครับ สิบแปด ตามสะพางกายมีขนขึ้นแข็งดุจแผงขนบนหลังหมูป่า ก็ทั้งหมดนี้นะครับถือเป็นลักษณะของมหาบุรุษ ที่ควรมี และเป็นลักษณะของ บุรุษโทษหรือเป็นลักษณะที่ไม่ควรมีหรือไม่ควรปรากฏอยู่บนร่างกายของมนุษย์เรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้านั้น มีลักษณะของ Mahapurisalakkhana ทั้งสามสิบสองประการรวมถึงอีก แปดสิบประการที่เป็นลักษณะเฉพาะเลยของมหาบุรุษนะครับ มีเพียบพร้อมจึง ตามที่บอก ตามที่ระบุอยู่ใน ตำราโบราณของทั้งศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงก็ได้อธิบายความจนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของลุงเล่าเรื่อง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีและขอบคุณมากครับ